เรื่องสั้นเรื่อง คุณค่าแห่งงานศิลป์ แต่งโดยพระเดช แม่น้ำปายยามหนาวนั้น ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคงอดตื่นตาตื่นใจในความงดงามของมันไม่ได้ กลุ่มหมอกที่กระจายปกคลุมแม่น้ำ คล้ายจะยั่วเย้าให้ผู้มาเยือน หรือใครต่อใคร ตึงใจกับความลี้ลับ และความสวยงามหลังหมอกจางๆเหล่านั้น ไม่น่าแปลกใจที่ปลายหน้าหนาวจะเป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวสะพายเป้ และศิลปินนักวาดภาพจากทั่วโลก อากาศเย็นเยือกในช่วงรุ่งอรุณ ทำให้เด็กชายชาวเขาที่อยู่อาศัยในปายมานานแสนนาน ยังอดทึ่งในความเย็นที่เข้ามาปกคลุมเมืองแห่งนี้ไม่ได้ ขณะที่เท้าก้าวเดินไปริมน้ำ เพื่อดูเบ็ดตกปลาที่ตนมาวางดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เด็กชายสะดุดตากับถุงผ้าสีน้ำเงิน ที่ลอยปริ่มน้ำ ท้าทายแสงไฟจากตะเกียงที่ตนถืออยู่ในมือ ด้วยระยะเกินกว่าจะเอื้อมถึง เด็กชายตัดสินใจจะหากิ่งไม้มาเกี่ยว เจ้าถุงผ้าหน้าตาประหลาดขึ้นมาดู คิดได้ดังนั้น จึงเดินฝ่าหมอกอันหนาทึบ กลับหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างทาง ภานุกำกระดาษข้อความไว้ในมือ พร้อมรอยยิ้มที่ระบายเปล่งประกายอยู่บนใบหน้า กระดาษข้อความชิ้นเล็กๆที่อยู่ในมือภานุ ศิลปินหนุ่มไฟแรง ผู้ได้รับรางวัลยกย่องระดับสูงจากรั้วมหาวิทยาลัยนั้น เป็นของหลวงพิทักษ์ สำหรับคนทั่วๆไปแล้ว ชื่อหลวงพิทักษ์คงไม่มีความหมายมากมายอะไรนัก แต่กับจิตรกรในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว เขาคือตัวแทนนักสะสมงานศิลปะ ที่ได้รับความยกย่อง และไว้วางใจจากเศรษฐีนักสะสมงานศิลป์ทั่วโลก งานศิลปะทุกชิ้นที่เขาสนใจ มักได้รับการยอมรับ และได้รับการซื้อในราคาที่สูงเสมอ สิ่งที่ทำให้ใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะก็คือ ข้อความที่บรรยายว่า ผมได้ยินชื่อเสียงคุณภานุมาระยะหนึ่งแล้ว ผมจะเหมาภาพเขียนคุณทั้งหมด และผมมีวิธีที่จะทำให้มันมีมูลค่าเป็นสิบสิบเท่า ขอเพียงคุณมาทานอาหารค่ำกับผมที่บ้านริมน้ำ ตามแผนที่ที่แนบมา ในเย็นวันนี้ ผมยินดีชำระค่าใช้จ่ายตามคำเรียกร้อง เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ผมฝากไว้สำหรับเป็นค่าเสียเวลา ถ้าเราทานอาหารกันแล้ว คุณภานุไม่อยากขายให้ผม ให้ถือว่าเงินดังกล่าวเป็นค่าเสียเวลาที่ผมยินดีจะมอบให้ หวังว่าเราคงจะได้พบกัน สำหรับภานุแล้ว เขาดีใจยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด สำหรับศิลปินที่ยอมทิ้งความเจริญ มาอยู่ปายเพื่อค้นหาความสงบ และความบริสุทธิ์ทางจิตใจ เงินหนึ่งหมื่นบาทนั้นมิอาจเทียบได้กับการยอมรับจากบุคคลระดับปรมาจารย์ แห่งวงการศิลปะอย่างหลวงพิทักษ์ ขณะใจคิดอย่างมีความสุข ตาก็เหลือบมองแผนที่ในมืออย่างคุ้นเคย เกือบปีที่มาอยู่ปาย เขามองปราดเดียวก็รู้ว่า บ้านริมน้ำนั้นอยู่แห่งไหน ใจเขาบอกตนเองว่า การตัดสินใจของเขาถูกต้องแล้ว เขายังจดจำวันที่บอกกับแฟนสาวว่า เขาอยากลาออกจากการเป็นอาจารย์สอนศิลปะในโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน แล้วมาหาแรงบันดาลใจ โดยเป็นศิลปินวาดภาพอยู่ที่ปาย ไม่ว่าแฟนสาวเขาจะทักท้วงอย่างไร เขาก็ไม่คิดที่จะฟัง แฟนเขามองว่ามันเป็นความฝันเฟื่องที่เลื่อนลอย ขณะที่เพื่อนฝูงก็คอยพร่ำเตือน แต่เขากลับคิดว่าคนพวกนี้เป็นตัวถ่วง เป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งอิสรภาพในการสร้างสรรค์งานดีๆระดับโลกของเขา เขาเป็นศิลปิน ทำไมคนอย่างเขาจะต้องมาจอมจมอยู่กับการสอนศิลปะกระจอกกระจอกด้วย ดังนั้นเขาตัดสินใจบอกเลิกแฟนสาว และหันหลังให้แก่เพื่อนฝูงทั้งหมด เพราะเขาเชื่อว่า เขาเกิดมาเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ยิ่งเมื่อเขาได้กำกระดาษข้อความจากหลวงพิทักษ์ไว้ในมือ เขาก็นึกยิ้มเยาะพวกถ่วงความเจริญทั้งหลาย ที่ไม่มีวันจะได้โอกาสอย่างเขา คิดได้ดังนั้น เขาจึงหันไปบอกลูกน้องในร้าน ให้เอาบัญชีรูปวาดทั้งหมดมาตีราคา เย็นนี้ เขาจะไปทานอาหารเย็นกับหลวงพิทักษ์ เวลาทุ่มเศษๆสำหรับชาวบ้านในปายนั้น นอกจากถนนคนเดินแล้วในเมืองอื่น ที่อื่นๆ เรียกว่าแทบจะเงียบเป็นป่าช้ากันทีเดียว แสงไฟในบ้านริมน้ำยามนั้นส่องสลัว ภาพวาดที่ประดับตกแต่งอยู่ตามกำแพง บ่งบอกถึงรสนิยมอันสูงส่งของผู้เป็นเจ้าบ้าน นอกจากภาพวาดต่างๆแล้ว ยังมีรูปปั้นที่มีชื่อเสียงดูคุ้นตา จากปรมาจารย์ชื่อดัง ล้วนประดับตกแต่งอยู่ภายในห้องรับแขก โต๊ะอาหารถูกจัดวางไว้อย่างวิจิตรบรรจง ดอกไม้ แก้วไวน์ และขนมปังที่อุ่นร้อนพร้อมเสิร์ฟคล้ายโรงแรมห้าดาวในกรุงเทพ จนเขาอดสงสัยไม่ได้ว่า ท่านหลวงพิทักษ์ต้องมีคนใช้กี่คน จึงจะคอยทำอาหารและช่วยเก็บกวาดบ้านให้สะอาดเรียบร้อยได้ปานนี้ เพราะภายในบ้านเหมือนจะมีเขาอยู่เพียงผู้เดียว ใจคิดไปเพลินๆ ตาก็เหลือบไปเห็นรูปวาดงูเห่ากำลังซุ่มรอจะกินหนู ประดับอยู่บนกำแพง เมื่อเปรียบเทียบกับรูปอื่นๆแล้ว รูปนี้ดูจะไม่มีคุณค่าเท่ารูปอื่นๆที่ประดับอยู่เลย คนวาดก็ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามใดๆ ที่ประหลาดใจคือมันถูกติดตั้งในตำแหน่งที่สูงกว่า และโดดเด่นกว่ารูปอื่นๆ ซึ่งบ่งบอกถึงการให้ความสำคัญของผู้เป็นเจ้าบ้าน คงจะเป็นเพราะผมชอบงู เพราะมันดูฉลาดและไม่น่าไว้วางใจ ขนาดมันไม่น่าไว้วางใจขนาดนั้น เจ้าหนูยังเดินดุยๆเข้าไปหามันอย่างไม่เกรงกลัว ผมว่ารูปนี้มันดูขัดแย้ง แต่ก็สวยงาม ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากนิยามตัวเราว่าเป็นอะไร หนู หรือ งู เสียงอธิบายภาพวาดของหลวงพิทักษ์ ชายชราที่คะเนจากสายตา อายุน่าจะมากกว่า แปดสิบ ปี เขาสาธยายถึงความเป็นมาของวงการศิลปะในประเทศไทย ประวัติของชายชรา การสนทนาบนโต๊ะอาหารที่ลื่นไหล ไม่ว่าไวน์หรืออาหารจะรสชาติดีเพียงใด แต่สำหรับภานุ เขาแค่อยากฟังข้อเสนอว่า หลวงพิทักษ์มีแผนจะทำให้เขาชื่อเสียงโด่งดังขึ้นได้อย่างไร และภาพวาดของเขาจะมีมูลค่าเป็นสิบสิบเท่าอย่างไรต่างหาก เนิ่นนานจนภานุเริ่มรำคาญชายแก่ เขาตัดสินใจเอ่ยปากถามหลวงพิทักษ์ถึงแผนการเกี่ยวกับรูปภาพของตนเอง ชายชรายิ้ม พร้อมขยับกายลุกขึ้นจากโต๊ะอาหาร แต่ก่อนจะเดินไปที่โต๊ะหนังสือเพื่อหยิบเอกสารบางอย่าง ชายชราบรรจงเปิดขวดไวน์ขวดใหม่ แล้วเติมไวน์ในแก้วของเขาอย่างช้าๆ พร้อมชี้ชวนภานุให้ดื่มไวน์อีกครั้ง ไวน์แดงรสดีค่อยๆไหลผ่านลำคอของเขา หลังจากกลับมาพร้อมเอกสาร ชายชราให้ภานุอ่านจดหมายข่าว ที่เขาจะส่งถึงสื่อต่างๆในเร็ววันนี้ เอกสารข่าวประชาสัมพันธ์ ระบุถึงความมีพรสวรรค์และความสามารถของศิลปินอย่างภานุอย่างยืดยาว และที่น่าสนใจ คือในเอกสารยังระบุความเสียใจที่ชายชรามีต่อการตายจากไปของภานุ ศิลปินที่กำลังมีอนาคตไกล เมื่ออ่านมาถึงท่อนนี้ เขาทั้งตกใจ ทั้งแปลกใจ และร่างกายก็เริ่มรู้สึกถึงอาการชาที่คอ และท้อง น่าแปลกที่ร่างกายเขาเริ่มจะขยับเขยื้อนไม่ได้ ตาเขาเหลือก พร้อมหันไปมองชายชราอย่างหวาดกลัวชีวิต วายนั่น เด็กชายกำกิ่งไม้ยาวไว้ในมือ ออกแรงเต็มที่ เพื่อที่จะเกี่ยวถุงผ้าหน้าตาประหลาดที่ลอยปริ่มน้ำจนเมื่อกระแสน้ำพัดกระชากอย่างแรง ถุงดังกล่าว ก็ขยับเผยตัวให้เห็นว่ามีศพสภาพขึ้นอืดลอยน้ำ เด็กน้อยตกใจ จนมือปล่อยกิ่งไม้และปากก็ร้องตะโกนบิดาที่เดินอยู่ไม่ไกล แม้จะตกใจขนาดไหน แต่เด็กชายก็จำคลับคล้ายคลับคาว่า เขาเคยเห็นหนุ่มคนนี้ในตัวเมือง สำหรับเรื่องคุณค่าแห่งงานศิลป์เรื่องนี้ พระเดชแต่งขึ้นในความคิดที่ว่า ศิลปินระดับโลกอย่างวินเซนต์แวนโก๊ะ ยามมีชีวิต ผลงานเขากลับไม่ได้เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่ ซึ่งแตกต่างกับยามที่เสียชีวิตไปแล้ว ผลงานเขากลับมีคุณค่ามหาศาล แล้วพบกับเรื่องใหม่ของพระเดชได้เร็วๆนี้